สวัสดีค่ะจากร้านช่างหนวดซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เป็นน r m ม r Fit Tilt Pro นะคะของลุงช็อปเปอร์นะคะส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะอาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะอันนี้เสียบสายชาร์จนะคะถอดสายชาร์จเสียบสายชาร์จถอดสายชาร์จนะคะนะคะ ถอดใส่ชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะปุ่มเล็กปุ่มแบ็คปุ่มเล็กปุ่มแบ็คปุ่มเล็กปุ่มแบ็คปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพปุ่มดาวปุ่มอัพ เล่นด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวาอันนี้เลื่อนขึ้นนะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้น เลื่อนลงเลื่นขึ้นเลื่อนลงนะคะนี่นะคะพวกนาฬิกามาฟิตนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ